สวัสดีค่ะ วันนี้ดาก็จะมาทำแกงอ่อมหมูอาหารลาวๆเนาะ อันนี้เป็นเนื้อหมูเด้อพี่น้องเด้อที่หั่นแล้ว อันนี้เครื่องแกง ใส่ไปเลยจ้า เครื่องแกงมีอย่างแน่วันนี้ก็มีตะไคร้มีหอมแดง มีพริกแค่นั้นเนาะเอาคนให้เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันพี่น้อง คนให้เข้ากันดีแล้ว แล้วก็เอาคือข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คั่วไปพร้อมกันเลยนะคะ มันจะได้หอมพี่น้องมันสิได้หอม บางคนก็จะใส่ตอนที่หลังก็ได้ข้าวคั่ว แต่สูตรดาจะใส่พร้อมกันแล้วก็คั่วเนาะ คั่วให้มันจนหอมขึ้นมา คั่วให้มันหอมพี่น้อง คั่วให้มันหอม น้ำมันแห้งเด้ มันน้ำมันมากับหมูแหละแห้งแล้วบัดทีนี้เราก็เติมด้วยน้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้ น้ำสต๊อกใส่ลงไป ใส่ตามใจที่มักเลยเด้อพี่น้องเด้อ ดาบ่ใส่หลายดาใส่ส่ำนี้ แล้วก็ปะไว้ให้เดือดพี่น้อง ปะไว้ให้มันเดือด เดือดแล้วพี่น้อง ตอนนี้หม้อหม้อแกงอ่อมเราก็เดือด เดือดแล้วเนาะ สังเกตเบิ่งเนื้อว่ามันสุกบ่ เนื้อหมูมันสุกบ่ เราก็พร้อมใส่ผักเลยเด้พี่น้อง ผักดาวันนี้ก็จะมี มีผักกวางตุ้ง ผักชีลาว แล้วก็ผักอีตู่ แกงอ่อมนี่มันจะขาดผักชีลาวมันก็บ่แม่นแกงอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ ผักนี่เลือกได้เลยเด้อ ผู้ใดมักผักหยังตามสไตล์ของเจ้าของเลยเนอะ ใส่ตามใจเลยจ้า ดามักกวางตุ้ง ดาก็จะใส่กวางตุ้ง อ่ะ ใส่เนาะ ใส่ไปเลย แกงอ่อม หมูตามสไตล์กานดาชาแนล ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย แกงอ่อมเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงเอานะคะ ก็ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าแล้วก็ผักชีลาว ก็ใส่มันเข้าไปรสเด้อพี่น้องเด้อ มักผักหยังก็ใส่เลย ตามใจเนี่ยค่ะ แกงอ่อมหมูยั่วๆ มาจ้าพี่น้องเสร็จแล้ว แกงอ่อมหมู ฝีมือดาเอง ปลาทอด มา มา มาซิมกันดูดิว่ามันเป็นจังไดหอมหอมพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวนำกัน อืม อร่อย ปลาทอด แกงอ่อมนี่ถ้าเป็นเนื้อหมูล้วนมันก็บ่แซ่บพี่น้อง มันต้องเอาเนื้อหมูแบบเนื้อหมูติดมันเนาะ จะแซ่บแน่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำกันบ่อืม อร่อยมาก กับข้าวสวยฮ้อนๆแต่คันได้ข้าวเหนียวนี่ เยี่ยมเลย กินกับข้าวเจ้าพะนะ บ่ยากดอกพี่น้องแกงอ่อมลาวๆเฮ็ดง่ายๆ ตามสไตล์เจ้าของเลย เนื้อหมูมันจะมีแบบว่า บ่เหนียว เพราะดาจะเลือกเป็นเนื้อหมูประเภทว่า ติดมันแน่เนาะ เอามาแกงอ่อมจะแซ่บ หิวบ่พี่น้อง หิวนำกันบ่ ข้าวเช้าก็ยังพอได้กินอยู่ปานนี้ กินสงสัยกินรอบเดียวจบ อืม แซ่บแต่ว่าอีอันนี้เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้เนาะ <laughs> สิวขึ้น บ่เผ็ดหลาย พอดีพอดี เพราะดาจะเป็นคนกินกับข้าวรสจัด เน้นผักเนาะ ยั่วๆเด้อพี่น้อง ยั่วๆ อืม หิวกันบ่นี่ ปลาทอด แซ่บหลายดุนๆกินเทื่อได้แกงอ่อม ดาจะเป็นคนที่มักกินข้าวลาวๆ บ่ค่อยมักกะทิปานใด โดนๆกินได้เทื่อปกติ อืม เอาก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ก่อน ดาก็ขอจะขอลาไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ ดาขอฝากช่องหน่อยเด้อ คนที่เข้ามาติดตามมาหยังก็ขอบใจหลายๆ คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้การดาชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ